สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kevin BKK Channel นะครับณวันนี้นะครับ Kevin นะครับและทีมงานนะครับมาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า The EmQuartier สุขุมวิทนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราไม่ได้มาธรรมดาเรามาพร้อมกับ fleet กองทัพรถนำเข้าที่เพื่อนๆ และพี่น้องทุกคนที่ดูอยู่นะครับสามารถเป็นเจ้าของรถได้ทันทีนะครับที่ EmQuartier แบบนี้นะครับจะมาเฉยๆก็ไม่ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอีกนะครับรถนำเข้าต่างๆของเรานะครับจากทีมงาน Kevin BKK Garage นะครับผมวันที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด July นะครับหรือว่ากรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับเข้ามาเลยนะครับเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Lamborghini นะครับแบรนด์ Porsche แล้วก็ยังมีรถ Rare นะครับเริ่มต้นด้วยไฮไลท์ของเรานะครับ Lamborghini Huracan เอส ที โอ นะครับตัว Porsche นะครับมีตั้งแต่ Porsche Cayenne Coupe นะครับ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็ยังมี Porsche Taycan โฟร์ เอส นะครับแล้วก็ Porsche Panamera ด้วยนะครับสำหรับ Lamborghini นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษมากซึ่งเป็นตัว Super Trofeo รถใหม่เลยนะครับรถใหม่ไม่จดทะเบียน rare มากๆ ซื้อใหม่ก็ไม่ได้แล้ว แต่คันนี้เป็นรถใหม่นะครับ รถศูนย์ด้วยนะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับ และที่สำคัญมีรถ rare item อย่าง Mitsuoka Himiko มาให้เพื่อนๆ เป็นเจ้าของอีกด้วยนะครับ และยังไม่พอนะครับ ในงานนะครับยังมีกิจกรรมนะครับ พร้อมส่วนลดหลักแสนบาทอีกมากมายนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับบูธ EmQuartier ที่นี่ครับกับ Kevin BKK Garage Motor Show ของเราเองนะครับ ลุยกันเองนะครับ ทั้งลานชั้น G ของ EmQuartier เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆเข้ามาชมกันนะครับ เพื่อนๆที่กำลังหารถอยู่เพื่อนๆที่อยากดูรถสวยนะครับ เข้ามาชมเข้ามาถ่ายรูปเข้ามาแท็ก เข้ามาโพสต์เข้ามาถ่ายวิดีโอนะครับได้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดได้มากๆคือได้โปรโมชั่นแล้วก็ได้เป็นเจ้าของรถในงานนี้นั่นเองนะครับผมเตรียมเงินเข้ามานะครับ เข้ามาโอนจองนะครับ ใครคันนะครับโอนจองเลยใครอยากได้รถโอนจองนะครับ หรือว่าใครมีเพื่อนพี่น้องที่สนใจรถนะครับ เข้ามาเลยนะครับ รับสิทธิพิเศษและโอนจองได้เลยครับผมติดต่อช่องทางของเราครับ Kevin BKK ครับ let's go.